แจกสูตรน้ำยำขนมจีนรสชาตินัวอร่อยกลมกล่อมไม่โดดไปทางใดทางหนึ่งเป็นสูตรที่เบลเคยทำขายนะคะ ไปทำกันค่ะ น้ำเปล่า สองร้อยมิลลิลิตร น้ำมะขามเปียก หก ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้า แปด ช้อนโต๊ะ น้ำปลา แปด ช้อนโต๊ะ ผงชูรส หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว สี่ ช้อนโต๊ะ หรือ ห้าสิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็คนผสมให้ละลายเข้ากันดีเลยค่ะ พอเขาเริ่มเดือดแล้วก็ปิดเตาได้เลยนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทก่อนนำมาใช้นะคะ พอเขาเย็นตัวแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ไปเตรียมยำกัน เราจะยำกันแบบง่ายๆค่ะ มีพริกสด พริกป่น ตามด้วยน้ำยำ บีบมะนาวลงไปหนึ่งซีก แล้วก็เครื่องยำต่างๆค่ะ พวกเครื่องเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะคะว่าชอบแบบไหนนะ ตามด้วยเส้นขนมจีน แล้วก็คลุกเคล้าให้เส้นขนมจีนดูดน้ำยำเข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่ผักได้เลยค่ะ มีถั่วฝักยาว มีหอมแดง มีผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่เราจะตักเสิร์ฟเนี่ยให้ใส่น้ำยำลงไปอีกสักสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันสัก สองสาม ครั้งนะคะ ก็ใส่จานเสิร์ฟได้เลยจะนัวมากๆเลยค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันนะคะเบลจะใส่สูตรไว้ให้อีกทีในคอมเมนต์นะ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ค่ะ น้ำยำขนมจีนสูตรนี้อร่อยนัวมาก ถ้าใครอยากได้สูตรไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ ให้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ